สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารักวันนี้แม่เอาจะพาไปซื้อปลาดุกนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันนะคะ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปวันนี้นะคะ นี่คือจุดหมายปลายทางของเราค่ะ ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงกับ 20 นาทีนะคะ ต่อไป
ไป
ไปเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทขก 4003
ไม่เห็นว่ะ
ไป
ว่าถนน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทขก 4003 อีก 7 กิโลเมตร
ค่ะไอ้กันเอาไว้ให้ย่านมัน
อย่ามันหมด
หมดก่อนนี่ละ
อ๋อจ้า
ปลาลูกผสมมาอื้อแต่ก็มีอยู่ปลาดุก
เออ
ตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะเนาะ
คุยนี่มันไง
รหัส
53 150
มีทุกปลาดิจ้า
ครับตามรูปมา
มีทุกปลา
ห้องบ้านไหน
แล้วครับ
ห้องอยู่
บ้านตำบลสะอาดครับ
อยู่บ้านดงเค้งจ้า
มันไปเก็บด้วยครับลำพ่องเก็บกันเลยเป็นลำพอง ไปด้วยตัวถึงเลย
อ๋อนี่เป็น
อันนี้ปลาอะไร
ปลาดุก
ปลาบึก
เอา ปลาบึกก็มีเอาไปลงจับปูไปนั่ง
ปลาบึกเนี่ย
สวาย
เอาปลาบึกไปลงหนองจับปูมา ตัวจังไดครับเนี่ยปลาบึก
สองตัวร้อย
โอ้เอานั่ง
อันนี้ลูกผสม บึกสวาย10ตัวร้อย
ปลาบึกสวาย
อ๋อเอาอันไหนจ้า
เอานี่
มีปลาคั่ง
เอานี่
สั่งเราเลยจ้า
เอ๊ะ
ตาก็บอกเราสิ
เออเนี่ยปลาบึกอยากได้อยู่
เอาสองตัวสิ
เอาซี่รถ
เอา
เอามันพอคาโตอยู่ ปลาบึก
เอาปลาบึกสี่ตัวเด้อจ้า
เอา200
จ้า200 เงิน
โอ้ยมันตำเนียงขัดเนาะ เอาไว้เลี้ยงกินคือว่าเลี้ยงขาย
นี่เป็นร้อยไร่
อันนี้ อันนี้ปลาอะไรคะ
ปรากฏข้าง
ปลาข้างอันพ่อเอาไปลงแล้วไหมอะไร
อ๋อ อ๋อที่ตาไปลง
นั่นละ อยู่หันมัน ไปลงไว้ให้ลูกเต้ารุ่นพี่เลย
อ๋ออันนี้ปลานิลเหรอคะปลานิลแดง
แต่รุ่นแดง
อืม
อันนี้ปลา ละเมียดไอ้
อ๋อนี่มีตามรูปนี่เลย
นี่ตามรูป
ปลาสลิด
ปลาบึกเนี่ยไปปล่อยไว้ยักกี้ตัว
ปลานิล ปลาใน
ปล่อยดินไว้
ปลายี่สกปลาตะเพียน สวาย
เนียน
ปลากระโห้
ละเม็ด
ปลาแรดก็มีนะตา
ปลาจีน นะ
ปลาจีน
อะไร
ปลา ปลาบึก
โอ้ โหก็ลาบแซ่บแล้วเนี่ย ได้ปลาเบือเดือละ
อืม
มันลงหนองมันน้ำเยอะ อาหารมันกินอะไรเนี่ยปลาบึกนี่ครับ
เอาเดี๋ยวมานี่เลยผมอธิบาย
ตาไปฟังเลยเราจะอธิบายให้ฟัง
เอาห้องน้ำเขาได้
นั่นห้องน้ำ
นี่ทางนี่ตาหนึ่ง
เอาห้องน้ำ
ห้องน้ำ ปลาดุกอุย
บิ๊กอุยตัวนี้มันจะยากหายากแน่
ค่ะ
บ่แม่นฤดูมัน
อืม อันนี้นอกฤดูนี่ค่ะ
ลูกผสมหลายพวก
แม่อุ้ยไข่
อันนี้คือ
เดี๋ยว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  มันมีแสง ชัด
น่าจะเป็นลายตรงหัวติค่ะ
ก็แม่นไล่ตามตัวมัน ลายคันสั่งรู้จักลายคันสั่งบ่
ลายคันซัง
ลายคันสั่งตัวนี้ลายบ่ชัด เดี๋ยวไปดูเรื่องอะไร คือพวกนี้จะเป็นพอรัสเซียหมดเหรอครับ แต่แม่อุย
อืม อ๋อรัสเซียแม่อุย
อืม
ลูกก็เลยเป็นอุยบ่คะ
บ่แม่นเป็นเรียกบิ๊กอุย
บิ๊กอุย
ก็เลยเป็นบิ๊กอุยอ๋อค่ะ
เออถ้าแม่อุยอุยแท้ๆเลี้ยงบ่ใหญ่หรอกครับ
งั้นต้องเป็นลูกผสม
ลูกผสม
อืมค่ะ
อุยแท้ๆเลี้ยงบ่ใหญ่หรอก
บิ๊กอุย
อืม
ผมเลี้ยงแสดงว่าเป็นรัสเซียนะมัน ตัวใหญ่โพดมันหัวลายๆเนาะ
หัวมันบ่ลายหรอกครับตัวมันจะลาย
บ่อันซุ่ม ซุ่มรัสเซียนะ
ตัว
ตัวใหญ่ใหญ่ตัว บาดนี้ใหญ่คักๆไปลงสากินเป็ดน้อยบาดนี้
อ๋อซุ้มนี่ใหญ่หมดครับ
<laughs> เออ
ซุ้มนี่บัดยามมันใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่คือพอมันน่ะล่ะ
เออ
เอามาดูลายคันซังเนี่ย
เออเออ
ลายคันชั่ง
มันจะเป็นลายคันซังขวางขวางขวางอยู่
เออเออนี่แหละมันงาม
แต่ว่า เจ้าปล่อยในสระมันใหญ่ไปเรื่อยเด้
ครับครับครับ
อ๋อถ้าเฮาบ่จับกินมันจะใหญ่เรื่อยไปเลย
เห็นบ่เห็นจุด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 บ่น่ะ
เออเออนี่ขั้นสั่งบ่ได้ขั้นสั่งบ่ได้ขั้น
เออ เออ
จ้าอ๋อ
เออจุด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 
นี่
ค่ะ
เห็นบ่
ขั้นสั่งครับเห็นเออ
แม่นค่ะเห็นค่ะ
ขั้นสั่ง
อ๋อ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาบ่เห็นลายแล้วล่ะ
อืม
จ้า
ออกเหลืองอุ้ยตัวบิ๊กอุย
อืม โอ้โห ดูดิ อ๋อ อันนี้แม่นบ่ อันนี้ก็แม่น โอ้มันมีตัวตายอยู่นั่นนะ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาติ เอาอันนี้เปลี่ยนน้ำแล้ว อันนี้รุ่นเล็กลงมาเหรอ โอ้เยอะมากค่ะ โอ้มีเต่าด้วยนะ เต่าอะไรเนี่ย ฮัลโหล
Hello?
อู้เดินมาหาเราแล้ว
เอาแค่2 เงินนะคะ
จ้า เอาโอ้ปุ่นเจ้าปุ่นจ้า <laughs> เจ้าปุ่น หลังเหมือนเลข8เลยเนาะ ต้นไม้ ต้นไม้ก็หลาย ต้นนี้ออกดอก กระบองเพชร
ไปหัดอันนี้ก็จะไปเฮียนหัดได้นี่
แม่น
มาเฮียนบ่ได้
ว่าซั่นมันจะบ่เป็น มันจะบ่เป็นอัน
บ้อนทวนๆอยู่พุ่น 2-3 หมู่
มันจะบ่เป็นกลมๆ
ปลาธรรมชาติแบบนี้แบบนี้ ไปเรื่องปลาเด้อเพิ่นให้ครับบ่ระวังตัวไป ไป โอ้ปัญญังนะพ่อน่ะ
บู
โอ้ตาย
โอ้
เหี่ยวตัวนึงอะมัน
เหยี่ยว
สอง
สองตัว โอ้ยตายแล้วนั่นเนาะ
บ่ตายบ่ตาย รถของมันวิ่น ตายจากตัว
บ่ติงไหม บ่ขยับไหม บ่เป็นหยัง
สูบน้ำสูบน้ำ ไปโอ้กระเดือด กระเดือดน้ำสิไอ้บิ๊กวิน มาต้องนั่นเอาน้ำเขาก่อนเนาะ
ต้องเอาน้ำไหม้เข้าไปก่อน
วิน มันวินน้ำมันแดดนั่นที่เอาได้เนาะเอว
อ๋อ
กินท้องหลายอยู่ ธรรมดาแหละ
มีจักตัวอยู่นี่หนึ่งตัว
เกิดมีไฟ
ถุงนี่หนึ่งตัว
ไปไปไป ไปก็ได้ที่ได้ทางดอก น้ำก็บ่เป็นน้ำยาตัว ได้ไปอัดทอนไว้อยู่เด่นนั่น เพิ่นว่าปลาใต้บ่สิบ่เอาละ ปลาจะเจอ โอ้
ตัวนั้นมันบ่ติงอ่ะ มันบ่ติง
หยุดบ่ลงสิ เดี๋ยวจะขั้นลง
เห็นบ่ มันลงขึ้นบ่นั่น
ขึ้นตายทันตัว ไป โอ้แล่นเขามายังอีกตัวปล่อยแล้ว เนี่ยมีหมูแล้วบ้าง เอา
มาดีเฮิงเนาะ
โอ้ย แก่บ่เป็นก็บ่ออกดิ อันนี้จังอยู่ กลมความมงกัน ตั้งหลักเด้อลาเด้อใครมีแห้ง อยากว่าสู้จุกน้ำ
เนาะมันหยอก
บ่จุกจุกยอก ไอ้ตัวมันอยู่ในห้องแอร์ห้อง อันแดดๆเพื่อ ช่วงนั้นเป็นชั่วโมงรถติดแล้ว ไว้บ่นอไว้บ่นอไอ้บ้านทำเพื่อคุณ โอ้ยนี่มันหลายท้องหลายตัวอยู่
อืม
ปลาเหย้ามาจากเก่าเลย
ปลาแนวเนาะ
นั่น
อ๋อตัวนี้ไงแล้ว
หลายสิ พอตื้มมัน เอาแข็งแรงนั่นแหละหัวจุ่มก็มีแห้งไว้เอา กระดิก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 
เออขึ้นแล้ว
ขึ้นมา โอ้เสด็จ
เอ้า หาลังตัวก็จวดจวด
ตัวนั้นไหวบ่น่ะ
ตัวนี้บ่ไหวแล้วนี่ไงท้อง
เอาเขียดหน่อยก็มา เดี๋ยวคือจังมาเขียดหน่อย ตัวนี้มันต้องตายมาแต่พุ่นเนาะ
เขาเป็นเสือ ถ้าเปรียบเป็นอันสัตว์บกก็เหมือนเขาเป็น
เอาไปให้เป็ดนั่นนี่
เสือ
มึงโตไปให้เป็ดเล่าตื้อมาให้ยี่ดอก
แล้วตืมให้ตัวหนึ่งก็ตายซ้ำ
เอาดินอยู่แก้ว ตื่นน้ำอยู่ลุกอยู่
อ๋อดินอยู่ดุนอยู่ อ๋อเขาแค่ปรับตัวซื่อๆเนาะ
เราดูขั้นสั่งเขานะ หายใจไว้ นั่นก็กลาง